สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและประชาชนที่รักทั้งหลาย รู้ไปก็เท่านั้น ช่วงเวลาแห่งความรู้และข้อมูลที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่อย่างน้อยก็ช่วยแก้ความหงุดหงิดของคนช่างสงสัยไปได้ เรากลับมาพบกันอีกแล้ว เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้หยุดสถิติเล่นกับใครก็ไม่ชนะ เจ็ด นัดติดต่อกันได้เสียที หลังจากที่สอยนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สามศูนย์ ทีนี้ก็ลุ้นกันต่อไปแล้วครับว่าทีมเรือใบจะกลับมาจากการออกทะเลได้ยาวๆเลยหรือเปล่า แต่ในทางกลับกันเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่สกอตแลนด์ได้เกิดเหตุอาเพศขึ้นเมื่ออาเบอร์ดีนที่ไม่แพ้ใครมา สิบหก เกมติดต่อกันต้องเสียสถิตินั้นเสียแล้ว และก็แทบจะเสียสติเลยด้วยซ้ำเพราะไม่ใช่แค่แพ้ แต่ว่าแพ้เละเลย ก็คือโดนเซลติกถล่มไปถึง หกศูนย์ ในเกมสกอตติชลีกคัพทีนี้ถ้าเราเอาสถิติไร้พ่ายอย่างน้อย สิบห้า เกมเป็นตัวตั้ง แล้วมาดูว่าทีมที่แพ้หลังจากที่ไม่แพ้ใครมาอย่างต่อเนื่อง มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ ปรากฏว่ามีอยู่ด้วยกันถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เคส โดยแยกเป็นพวกที่แพ้แค่ประตูเดียวไป สองร้อยเก้าสิบ เคส และแพ้ สอง ประตู หนึ่งร้อยสามสิบสาม เคส ทีมแรกในอังกฤษที่เสียสถิติไร้พ่ายด้วยการแพ้ด้วยสกอร์ห่างถึง สาม ประตูก็คือเปรสตันเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสอง นู้น ตอนนั้นพวกเขาชนะ สิบสี่ เสมอ หนึ่ง แต่ว่าพอเจอซันเดอร์แลนด์ก็โดนสอยไป สี่หนึ่ง อึ้งไปเลย แล้วก็ยังมีกริมสบี้ทาวน์เมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนๆถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด หยุดสถิติไร้พ่ายไว้ที่ สิบเจ็ด นัด หลังจากที่โดนนิวไบรตันทาวเวอร์ถล่มไป ห้าศูนย์ ไอ้ทีมนิวไบรตันทาวเวอร์อันเนี้ยบอกเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับไบรตันในปัจจุบัน แต่ไปอยู่ทางแถบเมอร์ซี่ไซด์นู้นใกล้กับแบล็กพูลเลย แต่ว่าเป็นทีมที่มีอายุสั้นมาก ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก แต่ว่าพอปี หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด ก็ไปต่อไม่ไหวเพราะค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกิน ขณะที่แฟนบอลก็มีราวๆพันคนแค่นั้น แต่ว่าก่อนตายก็ยังไว้ลายด้วยการหยุดสถิติไร้พ่ายของกรีมสบี้แบบเละเทะนั่นแหละนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีก สาม ทีมที่แพ้ถึง ห้า ประตูในเกมที่เสียสถิติไร้พ่ายของตัวเอง นั่นก็คือนอตแฮมตันที่แพ้นิวคาสเซิลไป ศูนย์ประตูต่อห้า เมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ถึงหกสิบห้า แล้วก็มีสวอนซีแพ้ลูตัน ศูนย์ห้า เหมือนกัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ และสุดท้ายไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่โดนเชลซีถล่ม ห้าศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคมปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยุดสถิติ ยี่สิบเก้า นัดไร้พ่าย แล้วก็มาตายอย่างเครียด แฟนผีรุ่นเก่าคงจะพอจำกันได้ว่าในตอนนั้นผู้รักษาประตูของปีศาจแดงก็คือมัสซิโมไตบี้คนที่เคยโดนยิงเบาๆแต่ว่าบอลลอดดาร์กเข้าไปดื้อๆถ้านึกหน้ายังไม่ออกก็ให้นึกถึงผู้รักษาประตูคนที่ใส่กางเกงวอร์มนั้นแหละในเกมนั้นกุสตาโวโปเยยิงให้เชลซีได้ตั้งแต่นาทีแรกหลังจากนั้นไตบี้ก็คงโดนธาตุไฟเข้าแทรกคริสตันกดประตูที่สองแล้วโปเยก็กดลูกที่สามยังไม่หนำใจเฮนนิงเบิร์กของแมนยูยังทำเข้าประตูตัวเองอีกต่างหากให้เชลซีนำห่างเป็น สี่ศูนย์ ปิดท้ายด้วยโจดี้มอริสยิงอีกลูกนาทีที่ แปดสิบเอ็ด อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทีมปีศาจแดงแพ้เละขนาดนั้นก็เพราะว่านิกกี้บัตโดนไล่ออกตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสาม คนแล้วมันจะไปเหลืออะไรล่ะยังมีเอเวอร์ตันเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด ที่ออกสตาร์ทแพ้สองนัดแต่หลังจากนั้นไม่แพ้ใครมา สิบแปด เกมแต่พอเจอกับแมนยูในบ้านตัวเองในวัน Boxing Day เละครับ แพ้ไป สองหก ไม่รู้ว่าเมาค้างหรือเปล่าและจะเล่าให้ฟังนะว่าในยุคนั้นน่ะบอลมันเตะกันทีเยอะกว่าสมัยนี้มากเอเวอร์ตันหลังจากที่แพ้แมนยูไปหมาดๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หลังพวกเขาก็ต้องไปเยือนลีดส์แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่งสาม นานยังมีทีมที่ไร้พ่ายมานานจนคิดถึงความรู้สึกนั้นมากๆก็เลยโดนสอยไปให้สมอยากถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์ก็คือ Nottingham Forest ที่ไร้พ่ายนับต่อข้ามฤดูกาลจากเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า เกมและทีมที่เอาชนะพวกเขาแบบไร้ปราณีนั้นก็คือ Blackburn Rovers ที่ลงเอยด้วยการเป็นแชมป์ในฤดูกาลนั้นนั่นเอง